สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมก็มาเจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับกับผมบ่าวพัศคนเดิมนะครับผมพี่น้องครับผมสำหรับในคลิปนี้พี่น้องครับผมก็มีสูตรคำนวณแนวทางนะครับผมเนาะของลาวพัฒนานะครับผมเนาะสูตรใหม่นะครับผมเนาะสูตรใหม่สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งลูดบนนะครับผมเนาะสูตรวิ่งลูดบนนะครับผมสถิติผมทำมาแล้วก็เข้า 3-4 งวดอยู่นะครับผมเนาะพี่น้องครับผมเนาะเห็นไหมครับสูตรวิ่งบนเด้อวิ่งลูดบนนะครับผมเนาะรอบวันที่20ก็เข้า8นะครับผมเนาะ86รอบวันที่22ก็เข้า1นะครับผม61นะครับผมบนนะครับผมเนาะรอบวันที่24ก็ได้0เข้า05นะครับผมเนาะสูตรนี้นะครับผมเนาะและอีกสูตรหนึ่งกับสูตรนี้นะครับผมจะมาจับสูตร2สูตรนี้รวมกันนะครับผมเนาะสำหรับรอบต่อไปเป็นจับคู่นะครับผมลองจับคู่ให้นะครับผมเนาะเพราะว่าผมดูแล้ว มันได้อยู่พี่น้องครับผมเนาะเห็นไหมครับผมสูตรนี้สูตรบนล่างนะครับผมเนาะสูตรบนล่างเป็นสูตรเก่านะครับผมสูตรดั้งเดิมนะครับผมเนาะมาดูลองดูสถิติย้อนหลังกันก่อนพี่น้องครับผมเห็นไหมครับผมรอบวันที่20นะงวดนี้ได้8ตัวนี้ก็ได้8เข้าชน8เข้าบนนะครับผมรอบต่อไปวันที่22สูตรนี้ได้6นะครับผม สูตรนี้ได้6นะครับผมสูตรบนได้1เห็นไหมครับผมเข้า6 1เป็นบนนะครับผมจับคู่ลองจับคู่กัน มันชนกันนะครับผมเนาะมันได้อยู่6 1และรอบต่อไปวันที่24นะครับผมรอบวันที่24สูตรดั้งเดิมนะครับผมสูตรดั้งเดิมได้5รูด5เห็นไหมครับผมเนาะและสูตรบนวิ่งบนรูดบนได้0นะครับผมจับคู่ก็ได้0 5เนาะพี่น้องเนาะได้รอบต่อไปนะครับผมรอบต่อไปรอบนี้ได้6กับ7รอบนี้ได้2กับ3นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะมาลอง ทำสูตรคำนวณให้ดูนะครับผมเนาะมาดูสูตรคำนวณของรอบต่อไปนะครับผมเนาะ รอบวันที่27เด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนาสูตรคำนวณนะครับผมเนาะ สูตรคำนวณ นะครับผมเนาะลาวพัฒนานะครับผม ลาวพัฒนาวันที่27นะครับผมวันจันทร์ที่27เด้อพี่น้องเด้อ รูดจับคู่นะครับผมรูดบน นะครับผมจับคู่นะครับผมจับคู่นะครับผมเนาะเด่นจับคู่เด่นนะครับผมเนาะ นะมาดูสูตรคำนวณกันนะครับผมเนาะเอาสูตรบนก่อนนะครับผมเนาะสูตรรูดบนเด้อพี่น้องเด้อสูตรรูดบนนะครับผมเอาผล3ตัวบนนะครับผมของรอบที่ผ่านมานะครับผมเนาะของรอบที่ผ่านมาได้205นะครับผมเนาะ205เด้อพี่น้องเด้อ รอบ205นะครับผมมาดูสูตรคำนวณนะครับผมเนาะ หลัก10 2ครั้งพี่น้องครับผมหลัก10 3ครั้งนะครับผมหลัก10 3ครั้ง บวกหลักหน่วย1ครั้งและบวกเลขคงที่1ครั้งนะครับผมเราเท่ากับเท่าไหร่ครับผมเนาะ5บวก0ใน5นะครับผมเนาะ5บวก1ก็เป็น6นะครับผม ได้6ได้7นะครับผมเนาะได้6ได้7เด้อ สูตรวิ่งบนนะครับผมสูตรนี้สูตรบนเด้อพี่น้องเด้อสูตรบน นี่บนได้6กับ7นะครับผมแล้วก็สูตรดั้งเดิมนะครับผมสูตรนี้นะครับผมเนาะสูตรนี้นะครับผมบนล่างนะครับผมเนาะที่แม่นๆดีนะครับผมเนาะ205นะครับผมเนาะ205มาตั้งนะครับผมเลข3ตัวบนมาตั้งนะครับผม101ครั้งนะครับผม101ครั้งบวก12ครั้งนะครับผมเนาะ แล้วผลลัพธ์2บวก0ได้2พี่น้องครับผมได้2กับ3นะพี่น้องเด้อ อันนี้บนล่างนะพี่น้องเนาะสูตรนี้บนล่างนะครับผมเนาะแต่ ชุดนี้ผมจะเอาเป็นบนนะพี่น้องเด้อจับคู่บนนะครับผมจับคู่เน้นบนนะครับผมเน้นบนนะครับผมลาวพัฒนา วันที่27นะครับผมมาลองจับคู่กันนะครับผมจับคู่ก็ได้62นะครับผมเนาะ62 63 62 63 72 73ครับผม72 73เน้นๆเลยครับผมเนาะ3ตัวเน้นๆเลย3คู่เน้นๆนะครับผมเนาะ3คู่เน้นๆ3ตัวนะครับผม3ตัวผมเอาขอเป็น หลักร้อยชอบ5พี่น้องครับผมเนาะ5 7 2 5 6 2 5 6 3 5 7 3ตัวนี้6 2 6 3นะครับผมเนาะ63นะพี่น้องเนาะตัวนี้63นะพี่น้องเนาะ เขียนผิดนะครับผม63นะครับผม62 63 72 73นะครับผมเนาะอันนี้ชุด3ตัวนะครับผมเนาะนั่นแหละตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะตามนี้เลยเด้อพี่น้องเนาะตามนี้เลยนะครับผมเนาะตามนี้นะครับผมลองดูนะครับผมมันจะมาตามที่คำนวณย้อนหลังกันดูหรือเปล่านะครับผมเนาะคำนวณย้อนหลังแล้วมันก็เข้านะครับผมลองจับคู่ย้อนหลังแล้วมันเข้านะครับผมรอบนี้มันจะเข้าไหมนะครับผมเนาะลองดูนะครับผมเนาะตัวรูดนี่ผมว่า มีรูดตัวนี้นะครับผมเนาะเดินดีเด้อพี่น้องเด้อเน้น3นะครับผมเนาะ เน้น3เน้น2เน้น3ไปเลยพี่น้องครับผมนี่แหละ นะครับผมเนาะ ตัวจับคู่แต่ตัวรูดก็รูด3กับ7นะครับผมเนาะ นี่จับคู่ก็ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อลองดูนะครับผมเนาะสำหรับใน วันศุกร์ที่จะถึงวันจันทร์ที่17นี้นะครับผมเนาะกับลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมตามนี้นะครับผมพี่น้องชอบก็ลองเอาไปพิจารณากันได้ลองเอาไปคำนวณดูย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสูตรมันจะเป็นยังไงนะครับผมเนาะก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีรอติดตามกันรอลุ้นกันนะครับผมเนาะจะเดินดีต่อไปหรือไม่นะครับผมเนาะก็ขอพี่น้องทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับผมเนาะสำหรับในคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับผมเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้บ่าวด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม